นี่นะคะของสามสาวก็คือ ไปทำความสะอาดที่วัดโคกนาวกันค่ะทุกคน เช้าที่สดใส ตอนนี้นะคะเรากำลังออกจากหอค่ะ เพื่อที่จะไปใต้ตึกกิจนะคะ เพราะว่าเรานัดรวมกับน้องๆไว้แล้วก็เพื่อนๆไว้ค่ะ ไปเลยนะคะ แล้วก็กำลังรอน้องๆอยู่นะคะ แล้วก็ด้านข้างนะคะ จะมีการทำกิจกรรมของศาสนาอิสลามนะคะ นั่นค่ะน้องๆมาแล้วค่ะจำนวนประมาณหนึ่ง แล้วก็เดี๋ยวรอน้องๆอีกบางส่วนค่ะ ถึงจะไปที่วัดได้ ค่ะตอนนี้นะคะเราก็ได้มาอยู่ที่วัดโคกนาวแล้วค่ะ ตอนนี้นะคะต่อไปค่ะ เราก็จะไปทำความสะอาดวัดกันค่ะ เย้ การสัมภาษณ์นะคะ วันนี้เรามาทำอะไรกันเอ่ย
วันนี้เรามากวาดขยะกันค่ะ
โอเคค่ะ แล้วรู้สึกยังไงบ้างคะ
รู้สึกตื่นเต้นดีค่ะ เพราะว่าไม่ไม่ค่อยจะได้มาทำ
อ่า
แบบอะไรแบบนี้ใช่
โอเคค่ะ และนี่เราอยู่ที่ไหนกันคะ
เราอยู่ที่วัดโคกนาว
วัดโคกนาว โอเค ขอบคุณค่ะ อีอี <laughs> สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ ขออนุญาตสอบถามค่ะ
ค่ะ
รู้สึกยังไงบ้างคะกับการที่ได้มาทำความสะอาดบริเวณวัดโคกนาวค่ะ
รู้สึกดีมากค่ะ แล้วก็เป็นเช้าที่สดใสมากค่ะ
น้องมีความคิดเห็นอย่างไรบ้างคะเกี่ยวกับการอยู่ร่วมกันอย่างสันติ
ในความคิดเห็นของหนูนะคะก็คือในการที่เราเคารพความคิดเห็นของผู้อื่นค่ะแล้วก็การอยู่ด้วย กันในความแบบ ยอมรับความเห็นต่างแล้วก็การให้อภัยกันค่ะแล้วก็ควรช่วยเหลือซึ่งกันและกันค่ะเพราะว่า ทุกคนย่อม ทุกคนย่อมมีความ เอ่อ ทุกคนย่อมมีความแบบต้องการความช่วยเหลือค่ะแล้วก็ ตัวอย่างที่หนูอยากจะยกนะคะ นะคะก็คือการทำงานกลุ่มค่ะการทำงานกลุ่มทุกคนมีแบบความคิดที่แตกต่างค่ะเราควรแบบยอมรับความเห็นต่างหรือว่ายอมรับเสียงข้างมากค่ะ ขอบคุณค่ะ
โอเคค่ะ น้องมีความคิดเห็นอย่างไรบ้างคะเกี่ยวกับการอยู่ร่วมกันในสังคมอย่างสันติช่วยเล่าให้ฟังหน่อยค่ะ
การอยู่ร่วมกันในสังคมอย่างสันตินะคะ หนูคิดว่าต้องอยู่กันแบบสงบสุขค่ะ อยู่ด้วยกันเห็นใจกันช่วยเหลือซึ่งกันและกันค่ะ หากเกิดความขัดแย้งก็ต่างคนต่างออกความคิดเห็น และก็รับฟังซึ่งกันและกันค่ะ และก็ถ้าให้ยกตัวอย่างนะคะ เหมือนวันนี้ที่เรามากวาดขยะนะคะ เป็นการส่งเสริมความสะอาด ความเรียบร้อย และเป็นการพัฒ พัฒนาความสัมพันธ์ค่ะ ซึ่งการอยู่ร่วมกันในสังคมเป็น มันถ้าเชื่อมในความพัฒนาความสัมพันธ์นะคะ ก็เหมือนว่าการเราอยู่ร่วมกันเราต้องแบบช่วยเหลือซึ่งกันและกันค่ะ
น้องมีความคิดเห็นอย่างไรบ้างเกี่ยวกับการอยู่ร่วมกันในสังคมอย่างสันติคะ
ความคิดเห็นว่า ทุกคนต้องแบบมีความเคารพซึ่งกันและกันนะครับ แล้วก็สามารถ มันสามารถที่จะอยู่ด้วยกันอย่าง มีความสงบได้ครับ จะได้ไม่ต้องมีเรื่องทะเลาะเบาะแว้งกันนะครับ เหมือนปัจจุบันเหมือนในจังหวัดสามชายแดนภาคใต้อะครับ ที่ สมัยนี้เริ่มที่จะรณรงค์เรื่องการเคารพซึ่งกันและกัน แล้วก็แบบ งดการใช้การรุนแรงอะไรแบบนี้ครับ ก็เลย เริ่มที่จะไม่ค่อยมีเรื่องอื้อฉาวอะไรเหมือนสมัยก่อนแล้วครับ ครับผม
อย่างไรบ้างคะเกี่ยวกับการอยู่ร่วมกันในสังคมอย่างสันติ
การอยู่อย่างเท่าเทียมครับ ทุกคนมีความคิดเห็น แล้วก็อยู่ร่วมกันได้ครับ แล้ว แล้วก็มีคนกลางคอยช่วยแก้ไขปัญหาด้วยครับ
เอ่อมีความคิดเห็นอย่างไรบ้างคะเกี่ยวกับการอยู่ร่วมกันในสังคมอย่างสันติช่วยเล่าให้ฟังหน่อยค่ะ
ก็คือเหมือนกับว่าสมมุติถ้าแบบเหมือนเราแบบอยู่ในเป็นคนหมู่บ้านเดียวกันอยู่ในซอยเดียวกันอะไรแบบนี้เหมือนแบบในซอยมีขยะเอ่อสกปรกเอ๊ยมีขยะแบบเยอะเต็มไปหมดอะไรแบบนี้เราก็สามารถแบบช่วยเก็บกันได้
น้องได้อะไรจากกิจกรรมนี้บ้างคะ
รู้สึกดีนะคะ แบบได้ทำกิจกรรมแปลกใหม่ดีค่ะ เพราะว่าตัวหนูนะคะเป็นต่างศาสนิก แต่ว่าพอเข้ามาทำกิจกรรมในวัดก็โอเคค่ะ พี่ๆก็แบบให้ความใส่ใส่ใจกันแล้วก็ช่วยกันค่ะ
ค่ะ หนูก็แบบมีความรู้สึกว่า อ่า เป็น เป็นตัวเองที่ มีความอ่อนน้อมถ่อมตนค่ะ แล้วก็มีความเมตตาต่อผู้อื่น แล้วก็พี่ ๆ น่ารักมากค่ะ ที่ได้มาร่วมงานกับพี่ ๆ ค่ะ
ค่ะ
Baby, soft skin turns into leather. Don't be dramatic, it's only some plastic. No one will love you if you're unattractive. Oh, Missus Potato Head, tell me, is it true that pain?
ค่ะและในตอนนี้นะคะก็ได้สิ้นสุดไปแล้วค่ะกับโครงการ ร่วมแรงร่วมใจทำความสะอาดวัดโคกนาว พวกเราขอตัวลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย